สวัสดีครับผมกินเที่ยวฮาเฮ by joe channel ครับทักทายทุกคนเลยที่เข้ามารับชมช่องของไอ้ joe channel นะจ๊ะ เอาสิริยังขึ้นมาเว้าสวนกันเดี๋ยวนะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ครับพอดีมีน้องคนหนึ่งครับเขามีแรงบันดาลใจคือเป็น FC โจเขาอยากทำช่อง YouTube ก็คือเพิ่นหาเวลานัดเจอก็ไปโจโดแล้วบ่ได้เจอกันจังเทื่อเพิ่นให้พอเพิ่นนัดให้นัดให้จังไดก็บ่ได้เจอกันจังเทื่อสำหรับมื้อนี้ครับโอเคเราก็มีเวลาว่างตรงกันครับเพิ่นว่าสิเฮ็ดเมนูเกี่ยวกับหนูหนูให้กิน ลองเบิ่งว่าให้โจ ไปร่วม เฮ็ดคลิป ว่าสิอบหนูว่าซั่น โอเคเดี๋ยวไปเจอกันหน้า ตรงที่เพิ่นพักอยู่เลยครับ รู้สึกว่าตรงหม่องเพิ่นอยู่ที่เป็นบ้านสวนครับทุกคนเลยก็มี ฟาร์มเลี้ยงหนูพร้อม นะเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ไปเดี๋ยวเดินทางกันเลยครับ โอเคครับผมตอนนี้โจเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับหลังจากสิริพามาจนถึงทางครับผมไปเดี๋ยวน้องๆถ่ายอยู่เป็นครับถามมาครับ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยโจ
โอเคมาเจอกันแล้วก็จะมาถึงเกือบหลงแต่ก็บ่หลงหรอกว่าสิริมันพามาถึงอยู่
เคยเจอในช่อง เออ เออ ติดตามช่องมาโดนแล้ว
โอเคครับผม
อยากเห็นตัวจริง
นี่ก็เจ้าของช่องครับผม
เออเจ้าของช่อง
ชื่อช่องอะไรครับ
ที่ช่องอมเดอะทีวีครับ
อมเดอะทีวีเริ่มเฮ็ดคลิปยังหรือว่า
เริ่มแล้วครับ
เริ่มทำคลิปแล้ว
ครับครับไปเบิ้งได้ครับ
มีคลิปอยู่ในช่องอยู่เหรอ
มีครับ
โอเคมื้อนี้มีเมนูเด็ดๆอีหยังอ่ะ
หนูครับ
หนู
ครับ
โอ้จัดหนูเด้
ครับ
มีฟาร์มหนูมีฟาร์มหนู
มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมนูหนู
หนูอบฟาง
อบฟางอบปี๊บโอเคเดี๋ยวไปติดตามรับชมกับพี่โจแท้ครับ
อมเดอะทีวีครับ
โอมเดอะทีวีโอเคครับผมเดี๋ยวไปดูหนูกันเลยครับผมหนูตัวใหญ่สำใดบุหนูฟาร์มเพิ่นเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับอันนี้ประมาณ3 เดือนไหมครับ
ประมาณ3 เดือน
เท่านี้เนาะ อ้วนนะ
อ้วนเอาจับให้ดูครับจับให้ดู
อ้วน ลองจับมาบ้าง
อืม
อันนี้ยังถึงกับขายยังขายแล้วเหรอ
ขายครับ
ขายเหมือนกันใช่ไหมครับ
มีทั้งสายขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็สายเนื้อ
อ๋อเจ๋วเลยครับ โอ้ขายแล้วเหรอมีตาสั่งพร้อมไหม
แม่นครับ
มาดูหนูไซส์ใหญ่ที่สุดในฟาร์มครับผม หนูพ่อพันธุ์ครับ
พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์โอ้โห
นี่โอ้ย นี่ครับ
ช่างดูช่างดู
เชื่องอยู่หรอมั้ง
บ่ให้ปานใด โลกลัว โล2
อ๋อโลสอง
อันนี้บ่ทันเต็มที่เด่น
แม่นอยู่
เต็มที่อยู่ประมาณโล7 โล8ครับ
ยังน้อยอยู่ โอเคหลังจากนี้เขาก็สี
อันนี้
ย้ายไปทำเมนูเขาเลยเนาะตอนนี้เห็นหนูเตรียมไว้แล้วมั้งครับ
แม่นครับ เตรียมไว้แล้วเตรียมไว้แล้ว
โอเคเดี๋ยวมีหนูเตรียมไว้แล้วครับเดี๋ยวไปจัดการกันเลยครับ เดี๋ยวมาดูฟาร์มแพะกันครับน้องพามาเบิ้งไหนๆก็มาแล้วก็พามาเบิ้งให้ครบเลย โอ้มัน โขกเราไหมนี่มันโดดชนบ่ ไม่ชนนะ แพะตัวหนึ่งมันมีลูกกี่ตัวนะ
2 ถึง 3 ตัว
2 ถึง 3ตัวบ่
มีบางตัวก็หนึ่ง
อ๋อบางตัวก็หนึ่ง แค่น้อย ไม่ค่อยละ โอเคครับผมสำหรับเมนูตอนนี้พี่พร้อมไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะพารังสรรค์เมนูแซ่บๆสู่กิน
ครับ
อันนี้ก็คือน้องโอมกับพ่อนะครับผมเตรียมเมนูไว้แล้วครับนี่หนูตัวบักแง่บักเอฟเลยหนูฟาร์มเพิ่นครับอันนี้วิธีถอนนี่เราถอนโดยใช้เทียนนะครับเนาะ
ครับ
เนี่ยมันเลยสะอาดครับผมมาเดี๋ยวมาเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยกับซิมี่กระเทียม
กระเทียม
แมนแล้วก็เกลือ
เกลือ ครับ
ขาดไม่ได้เลยผงนัวๆนั่นก็คือ
รสดี
ใส่ <laughs> ต้องใส่รสดีนะ แล้วก็จะมีสีผสมอาหารครับผมเพิ่มสีสันหน่อยนึง เวลาอบบางทีมันสิใหม่ลวงเขาต้องมีสีผสมอาหารซอยมันสิออกเหลืองๆสวยงามครับ
ครับ
มาตำกระเทียมกันครับ น้องโอมตำกระเทียมเป็นไหม
จำเป็นครับ
โอเคลองดู อนาคตเชฟในอนาคต เชฟช่อง YouTube ก็ตำกระเทียมใส่กับเกลือผมหน่อยนึง เพราะหนูอ่ะ ของเขาเนี่ยจะมีความมั่นค่อนข้างมั่นครับนะเพราะหนูมั่นมากเพราะฉะนั้นเวลาเขา อบหรือว่าไปทำเมนูต่างๆเนี่ยเขาเอาพวกความเข้มมาตัดความมันอ่ะมันสิบ่เลี่ยนแต่มันสิเฮ็ดให้หนูออกมาสวยครับผมรสชาติก็สิดีพร้อม โอเคกระเทียมเราใกล้ละเอียดแล้ว นี่ผงนัวเดี๋ยวขออนุญาตใส่รสดีหน่อยนึง
ครับ
ใส่ดีเข้าไปนิดนึงนัวเลยทีนี้ จากเข้มมาใส่นัว ยิ่งทำให้นัวไปอีก ส่วนตะไคร้เนี่ยเขาจะเอามาไว้สำหรับมัดครับผมนะมัดตัวหนูกับไม้ที่เขาเตรียมไว้เมื่อกี้เนี่ยสุดท้ายนี่เราจะเพิ่มสีสันไปหน่อยนึงครับผม ใส่สีผสมอาหารไปหน่อยนึงไม่ต้องใส่หลาย จัดเลยทีนี้ โอเคประมาณนี้น่าจะได้การแล้วมาเดี๋ยวผมจะทำการคลุกเคล้าเลยทีนี้
ครับ
มาน้องโอมตำละเอียดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่สีออกเหลืองๆสวยครับ ขออนุญาตใส่มือจกเลยครับพี่น้องเอ้ยทีนี้ จกเลยครับ เนี่ยน้องโอมดูจกมาแต่มือเราต้องล้างสะอาดก่อนนะ ทำการทาไปเลยครับตามตัวหนูนี่ โหเห็ดแบบว่าเครื่องในนี่ยังติดอยู่เลยเนี่ย
ครับ
แจ๋วเลย ไปทาใส่กับตัวหนูเข้าไปเลย หนูเขาก็สีเหลืองหอมครับผม จกออกมาให้หมด ส่วนหนัง นี่ทาหนังนะ ที่เราเพิงบินว่อนเลยเพิงโอ้เงือดไหลวะ
อยู่ในป่าเผิ้งหลาย
แม่นแสดงว่าเมนูเฮาเด็ดแล้วล่ะเพิงหลายตอมหลายปะเนี่ย อันนี้พ่อหนุ่มก็สนับสนุนดีครับผมเฮ็ดทั้งฟาร์มหนู ฟาร์มแพะ ปูทางให้ลูกครับลูกเพิ่นก็มีจินตนาการครับผมมีความคิดสร้างสรรค์ ในการทำคลิปเพิ่นก็เลยสนับสนุนเต็มที่ครับผมจังไดก็ฝากช่องของน้องโอมด้วยนะครับชื่อช่องอะไรนะน้องโอม
อมเดอะทีวีครับ
โอมเดอะทีวีโอ้เป็นตะมวนเนาะซื้อช่องก็เลย ต้องเข้าไปดูซะแล้วชอบไปกดติดตามซะแล้วไปตอนนี้ก็น่าจะได้การแล้ว เอาไปเข้าเตาอบกันเลยดีไหมน้องโอม
เข้าเลยครับ
ไปเข้าเตาอบกันเลยยกไปเลยหีบสำหรับ อบตอนนี้นะเดี๋ยวเอาหัวมันลง เพราะว่าหางมันยาว ใส่เข้าไป นี่ดันลงไปให้สุด ประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้ว เดี๋ยวน้องโอมมาช่วยอันนี้เร็ว อันนี้เอาตะไคร้มามัด แมน ตะไคร้มัด มาข้างบนข้างบนเข้ามาก่อน เขียนไว้เขียนภาษาอีสานเขียน
เขียนไว้เขียนไว้
เขียนไว้ นี่เหน็บหางไว้เป็นที่เรียบร้อย เสร็จเป็นที่เรียบร้อย หางงอไว้ โอเคตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนะเดี๋ยวมาทำการอบกันเลย เอาปี๊บคลุมเข้าไปเลยครับ ปี๊บคลุมเข้าไป กดลงไปเลยครับ
นี่ไม่ขีดนะ
ปึ๊บกดลงไปเลย กดลงไปแล้วก็ปิดข้างล่างทำไมถึงปิดรู้ไหม
เดี๋ยวควันมันเข้าครับ
ใช่แล้วต้องปิดข้างล่างไว้เดี๋ยวควันมันจะเข้า นี่ เขี่ยลงไปปิดไปให้สนิท โอกาสมีแค่ครั้งเดียวต้องมาลุ้นกัน มา ขั้นตอนสุดท้ายครับ เอาฟางน้องโอม ฟางมา เดี๋ยวเอาไว้รอบนอกก่อนฟางเราเยอะไม่เป็นไร เอาไว้รอบๆนอกก่อนต้องอุ่นให้ ปิ๊บมันร้อนก่อนแล้ว เดี๋ยวค่อยเอาใส่ตรงกลาง พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อน สุก อ่ะ เดี๋ยวทำการเสก ไฟติดปุ๊บเลย1 2 3ใส่เราไฟแช็กเอา อ๋อนี่เดี๋ยว
ไปนั่งอยู่ข้าง
ว่าจะเล่นมุกซะหน่อย เอาจุดนะครับ จุดจุดจุด สามทาง ได้ยินว่า เมื่อวานทำไหม้ไปเลยจี
ครับ
40 นาทีบ่
ใช่ครับ
มาวันนี้เราลดเวลาลงหน่อยหนึ่ง
วันนี้แก้ตัวครับ
แก้ตัวแก้ตัว
ไปเรื่อย
แม่ครับต้องรอให้ไฟมันอ่อนหลังก็ค่อยๆเติมลงไป โอเคครับผมตอนนี้ก็รอบสุดท้ายแล้วครับ เรามาลุ้นกันหลังจากที่อบรอบนี้เนาะ เดี๋ยวระวังรอไฟหมอนี่ไอ้โจสัมภาษณ์นิดนึง
ครับ
ไอ้แรงบันดาลใจนี่เกิดมาจากใดที่ว่าอยากเฮ็ดช่อง YouTube
มีไอดอลครับ
มีไอดอลด้วย
อยากดังครับ
อยากดังด้วยโอ้ย
อย่าง
แต่มีประสบการณ์เรียนรู้มาจากไหนในการทำคลิปตัดต่อ
เบิ่งใน YouTube
อ๋อเรียนรู้ใน YouTube เลย
ครับ
คือกันอันนี้เขาก็ไปศึกษาเอานี่คือความเฉลียวฉลาดของเล็กน้อยครับผม ค่ะสำหรับช่องของน้องโอมนี่ก็เป็นช่องใหม่ๆแบบว่าคลิปที่เป็นสาระอีหลีท่านไหนมีครับผมเป็นคลิปแบบถ่ายเล่นๆกับครอบครัวกับพ่อแบบนี้ลงแต่ว่าอนาคตก็จะเริ่มอยากเฮ็ดแบบจริงจัง
ครับ ครับ
ฝากให้ทุกคนเข้ามาติดตามเนาะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูหนูกันทีนี้ไป
โอเค
มาดูกันเลยครับทีนี้น้องโอมระวังเด้อทีนี้
ครับ
ระวังว่าหนูเราจะไหม้หรือว่าจะไม่สุกให้ท้ายอ่ะน้องโอมท้ายเบิ้งว่ามันสิสุกหรือว่าสิไหม้หรือว่าสิบ่สุก
สุกครับ
สุกเหรออ้าวให้ความเชื่อใจโจนะครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมเบิ่งว่า สุกนี่สิสุกซ้ำใดนั่นเถอะแต่ว่าคิดว่าสุกแท้ละ ด้วยประสบการณ์ที่เราสะสมมานานในการทำ YouTube และการอบหนูนะครับทุกๆคนจะเห็น หนูสองตัวนี้ออกมาอย่างสวยงามแน่นอน มาเดี๋ยวมาลุ้นกันเลยครับเต็ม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  มาลุ้นกันใกล้ๆเลยทุกคนมาน้องโอมเดี๋ยวมาลุ้นพร้อมๆกันเปิดแล้วนะ
สุกหรือไม่
จะสุกหรือไม่จะไหม้หรือสุกเต็มเต็มเต็ม
โอ
โอ้โห
้
เป็นไงล่ะจากประสบการณ์บอกแล้วสวยงาม โอเคครับผมสำหรับเมนูเสิร์ฟขึ้นโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยของผมเองเลยตื่นเต้นหมดครับการกินหนูอบปีบอบฟางของเรา
ครับ
คือตื่นเต้นวะ <laughs> มาเดี๋ยวเรามาซิมเมืองครับนี่ตัวหนูของเรายกโชว์ท่านผู้ชมยังหน่อยไอ้โจสิกินตัวใหม่ๆเพราะว่าตัวใหม่ๆนี่อาจจะสุกครับผมตัวบ่ใหม่นี่อาจจะบ่สุกนะ <laughs> เลยน้องโอมกินตัวบ่ใหม่วันใดมาเดี๋ยวมาลองมาสีขาเบิ่งเป็นไงเนาะน้องเอิมเนาะสีขาออกมาเบิ่ง เป็นยังไงเนาะนี่เนาะ
สิกเลย
สีปวดออกเลยวะ โอ้แต่เสียงหนังกรอบดังกุดๆเลยวะ
ปวดเลย
โอ้ได้การอยู่นะดูเนื้อดิ
ครับ
เดี๋ยวไปสีขาวเลยครับ นี่ โอ้ดังพวดๆเลยว่ะทำไมหนังหนูมันคือแบบแน่นดีเถอะครับ
หนูมันได้อายุ
บอว่าอยู่ โอ้น้ำลายสอแล้วน้องโอมจัดก่อนเลยนะถ้าไม่ได้สีเลยก่อน
เสียก่อนซอยก่อนเลย
เออ นี่ต้องจิ้มแจ่วเว้ย
เจ้า คำโอเลย
เดี๋ยวลองจิ้มแจ่วบ้างโอ้แจ่วเข้มข้นอีหลีว่ะ เป็นไงรสชาติได้บ่
ได้ครับ
หนูมันอีหลีว่ะ หนูมันแห้งมันแห้ง เป็นไง
อร่อยครับ
เนื้อหนูจะของแน่นดีไหม
อร่อยครับ
อร่อยดิ <laughs> จำแก้วใส่แค่พับ อันนี้ก็สิบ่ได้กินมาเลยครับเอาอะไรให้ทีมงานตากล้องน้ำยืนกันสลวดสลาดอยู่นี่ <laughs> ก็นำเสนอให้เบิ่งว่าแซ่บๆ เพราะการอบครั้งเนี่ยแบบปีบหนักมันแคบกับตัวหนูมากอ่ะทีนี้ พออบมาแล้วตัวหนูที่ใหม่ก่อนตามที่คิดไปเลย ก็มองน่องในได้กัน
หนังครับ
หนัง
กรอบไหม
ก็ จะหนังหนูหนามากนะผมว่านะ โอ้ปั่นยำเขาเอาเป็นไงเลยนี่ยัดเขาครับ หนังมันหนาหนึ่งลองซิมเบางหนัง ดำนิดนึงแต่ว่า โอเคอยู่หอม
หอม
ใส่กระเทียมหลายเกลือมันถึง แต่ว่านที่อบใหม่เนี่ยได้กินป่ะ
บอครับ
ใหม่มาเลยเหรอ
ครับ แก่ตัวครับ
แค่ตัวสำเร็จนะ
สำเร็จครับ
สำเร็จนะ <laughs> สำเร็จ ได้การเลยอ่ะ แต่หนูอ่ะผมชอบกินหนังมันเลยผู้ใดก็ชอบเลยเนาะพูดถึงว่านะหนังหนูนี่คือสุดยอดของหนูแล้วนะ โทอบกรอบๆเนื้อ กินดี เจ้า โอ้นี่เขาสอบยังเนี่ย
นี่แหละครับ
โอ้อันนี้รอบสองบอก <laughs> เป็นเขาเที่ยงได้ดินี่ เก็บแล้วครับเดี๋ยว นี่เป็นเจ้าพริกธรรมดา เมื่อตำที่พุ่น ขาหนาติดข้อ มา เพิ่งไหลเลยว่ะ บ้านผมเอิ้นเพิงนะ แต่ว่าซื้อแล้วมันกับแมลงวันนั่นแหละครับ เอิ้นเพิงให้พ่อดูดีนะ เดี๋ยวข้าวหนานี่มีโอกาสนี่สิมาเฮ็ดอีกเมนูหนึ่ง อยากกินเมนูเนี่ยฮะ
ครัวบ่บัด
ขัวผัดเผ็ดเดาเลย เนื้อแน่นดีมากหนูแบบขุนดีมากเลยนะผมว่านะ นี่ครับ อันนี้ หนังหนูอบปี๊บ อบแบบกรอบๆ หนึบๆ นัวมาก โอ้ สองคนเขาสิหมดจานแล้ว แซ่บ ลองหางมึง หางกรอบๆ แข็งดีป่ะ ตามือมอมแมมไปหมดเลยป่ะ ได้การเลย ไปอีกคำหนึ่งแซ่บๆ เพราะว่าเห็นทีมงานด้านหลังมองตาขวางแล้ว
สองห้องแล้ว
สองห้องแล้ว บ่ได้แล้ว ตำข้าวพร้อม เอา แต่ส่วนใหญ่กินอีกบ่หลายคนเนาะ
ครับ
โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องโอม และก็พ่อเลยครับ ที่หาวัตถุดิบมาให้ครับผม ก็เป็นเมนูหนูอบฟางอบปี๊บเฮาล่ะ ครับ เป็นไงรสชาติ
อร่อยมากครับ
อร่อยมากๆนะ กับรอบที่แล้วคือบ่ได้กินมันใหม่แม่นบ่
ครับ
รอบนี้ได้แก้ตัวสำเร็จครับ ข้าวเหนียวเกือบหมดจานครับ กินสองคน จะผู้ใดกินหลายกว่ากันบ่ <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้ครับผม ขออนุญาตฝากไว้ประมาณนี้ครับผม
ครับ
ถ้าอยากให้น้องโอมกับไอ้โจแบบเฮ็ดเมนูอีหยังแปลกๆเกี่ยวกับหนูอีกก็คอมเมนต์มาครับผมว่าหนูเต็มเล้าเลยแต่ว่าสิหาโอกาสมาได้เจออีกแล้วครับ
ครับ
เนาะ
ครับ
จังใดก็ขออนุญาตฝากช่องของน้องโอมมาด้วยครับ เอาฝากช่องอะไรนึงลูก
ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องโอมเดอะทีวี ฝากไปกดซับสไครบ์ด้วยนะครับ
ไหนกดขับตะไคร้ต้องใส่ข่าตะไคร้ด้วยไหม ใส่ข่า <laughs> ใบมะกรูดนะ <laughs> โอเคครับผม ยังไงเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกัน ก็ถ้ายังไงเข้าไปสนับสนุนน้องเขาเลยครับผม ไปกดติดตามได้ครับ รบกวนไว้แค่นี้ครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้